ที่มันจะอยู่นะนี่ตัวมันสวัสดีครับเพื่อนเ <Yah. S 1> พื่อนพี่พ,พ,พี่น้องๆนั้น,นนะพบกับผมช่างนาเดชนะครับจากช่องวิธีพื้นบ้าน Delivery วันนี้เนี่ยผมพาเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆนัน้น,นนะเนี่ยมาทะเลช่วง เช้าๆนะครับแต่จะพามาทําอะไรเนี่ยเดี๋ยวตามไปดูกันนะพอดีต้องเปิดคลิปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวออกไปชายหาดและเสียงจะดังนะครับผมมากับแม่สองคนวันนี้แม่เขามีหมายเด็ดครับแต่หมายเด็ดของแม่เนี่ยจะเป็นอะไรเนเดี๋ยวหาแม่ก่อนตอนนี้แม่หายนะครับอ่ะนี่ครับเป็นชายหาดพื้นบ้านนะอยู ช่บ้านของผมเองนะครับช่วงนี้เป็นช่วงาเรียกว่าน้ําทะเลไม่ขึ้นไม่ลงนะเขาเรียกน้ําเสียครับน้ําก็จะเยอะๆหน่อยนีย่โอ้นน่นครับเวลาออกมาสูบรรยากาศทะเลเช้าเชนี่แหมมันชื่นใจนะแต่ว่าน่าจะมีหมอกสักหน่อยเนาะทะเลดูแบบไม่ค่อยโล่งนะครับโน่นเรือประมงพื้นบ้านเขาออกหากินกันอยู่นู่นครับ ผมอยู่เนี่ยตอนนี้อยู่ที่บ้านสะพานหินนะตะบนแหลมกลาดอำเภอเมืองจังหวัดตราดครับก็พาทุกคนมาชมทะเลยามเช้ากันสักหน่อยครับแต่หมายวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มาหาที่ทะเลนะเราจะมาหาบริเวณป่าชายเลนนะครับเป็นพวกป่ากวาดป่ากงกลางอ่ะนะนี่ครับเป็นเขาเรียกอะไรป่าอยู่ริมชายฝั่งอ่ะนะครับอ่ะเดี๋ยวไปหาแม่กันก่อนโน่นโน่นโน่นครับแม่ ฟักเอาแล้วเนืน่าจะหาอะไรสักอย่างเนี่ยครับเดี๋ยวแกแม่หาอะไรหาอยทากหาโอ้ตัวนั่งเงินเลยโอ้ยเพิ่งมายังไม่ทันเต็มทุงมายังไม่ทันเนี่ยเขาเรียกอะไรแม่เนี่ยเดินมาก่อนประมาณสักโอ้ดูดูตัวเดินมาก่อนแป๊บเดียวนะดูเก็บโอ้โหเกือบยี่สิบตัวแล้วครับโอ้ชุมขนาดนี้เลยเหรอ ก็ทางตลาดเนี่ยเรียกหอยแบบนี้ว่าหอยพอกนะครับมันจะอยู่ตามเนี่ยเนี่ยตามคูนไม้ตามขี้เลนแบบเนี้ครับแม่เขาจะค่อยๆแหวกบางทีมันก็โผล่ปากดูแม่เก็แบแป๊บเดียวนี่ผมแอบ,บไปเปิดคลิปมาสักนาทีกว่าๆได้ดูเต็มแล้วครับนู่นนั่นนะฮะวันนี้มาหากับข้าวกันนะครับ มาดูครับลักษณะที่มันจะอยู่นะนี่แม่จะแหวกไว้ให้ดูอย่างนี้ครับน้ำมิดนี่อ่ะมันอยู่กึ่งกึ่งน้ํากึ่งบกอ่ะครับนี่ตัวมันมันจะอยู่ลักษณะเนี้ยครับนี่ล้างหนี่ครับไซส์กาลังสวยเลยมันใหญ่กว่านี้ได้อีกครับแต่ว่าตัวขนาดเนี้ยผมว่ากําลังกินใหญ่เกินก็น่าเกียดครับจุดเดียวนี่ย ตัวนี้อยู่ในน้ําหน่อยโอ้เยอะมากครับนี่สามตัวที่สวยเลยเอาปั๊บครับจังหวัดของอเพื่อนเพื่อนพี่น้องๆนั้นๆเนี่ยหอยชนิดเนี้ยมันจะอยู่น้ําเค็มนะครับใครที่มีเนี่ยเรียกว่าหอยอะไรกันบ้างก็ทักมาบอกผมบ้างเนาะทางตลาดเรียกว่าหอยพอกครับย่างเนยอ,อร่อยมาก แม่ก็แต่งตัวคือคือนะเดินเป็นเดินเป็นชนเผ่าอะไรสักชนเผ่าหนึ่งเลยนะแม่ก็ขุดขุดควรๆนะเราจะใช้มือลูบหรือจะใช้ตีลูบก็ได้ตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยครับอ๋อแล้วแต่ถนัดแต่แม่เขาถนัดนั่งไปแล้วก็มือกวาดไป <S <S ฮะแม่บอกแหวกไปก็เจอะไปเรื่อยฮะ <S <S นี่ กำลังกินครับไซแบบนี้เมื่อก่อนเนี่ยแทบจะไม่ต้องแหวกเลยครับเตมไปหมดเลยแต่ปัจจุบันเนี่ยก็ขายได้แล้วนะมีราคาแล้วครับกิโลล 3, ะสามสี่สิบไปนู่นนะก็แต่ก็ยังพอหากินได้แต่ก็ไม่เยอะเท่าเมื่อก่อนแล้วครับตัวนี้ถ้าใครรู้จักครับาทางตลาดเขาเรียกว่าหอยจุ๊บแจงนะแต่ตัวมันยังเล็กแล้วก็ มันจะอยู่ตามพื้นครับถ้าน้ํามันท่วมขึ้นมาเนี่ยหรือว่าแดดจัดๆเนี่ยมันจะปีนเกาะอยู่บนต้นไม้เนาะแต่นี้ถ้าเกิดว่าคนดูเป็นเนี่ยมันจะปนๆอยู่กับหอยขี้ค้อนนะครับตัวเล็กถ้าเก็บตามพื้นแล้วรู้จักแยกได้เนี่ยก็ได้แต่ถ้าจะเอาไว้ชัวร์ก็ดึงตามต้นไม้จะชัวร์กว่าครับอันนี้ยังเล็กเกินเราปล่อยไ้ก่อนแล้วก็เขาเรียกอะไรวันนี้เราไม่ได้ตั้งใจมาหามันฮะ เรามาหาไข่อพอกกันเจ็อีกแล้วครับเจ็ดแล้ววันนี้มาหากินกับแม่นะหากับข้าวกันครับนี่ชายฝั่งทะเลก็อยู่นู่นนะหลุดไปสักประมาณสักสิบเก้าครับขึ้นซัดตุ้มตุมอยู่นะแต่ปลาที่เราหามันจะเรียบชายฝั่งไปเรื่อยๆครับเป็นป่าขี้เลนอย่างเงี้ยปลาปลากวาดปลากระบูนปลากลงกลางอย่างเงี้ยนะ เป็นป่าไม้ที่อยู่ชายเลนครับวิธีการครับนี่ง่ายแหวกไปตามกิเลนอย่างนี้นี่น้ำไป้ตัวนี้ตัวเล็กครับเดี๋ยวปล่อยไปก่อน <c oughs> ปล่อยที่น้ำหน่อยเอาไซส์สวยๆหน่อยครับบางตัวจะโผล่แบบนี้แต่ตัวนี้ตายตายแล้วครับเนี่ยตาย ถ้ามันอาปากแสดงว่ามันตายฮะนี่นี่หอยจุ๊บแจงแล้วเนะี่ยเกาะอยู่ตามพื้นเลยตัวเล็กฟักอีกแล้วครับแน่นไงอ่าแน่นครับ <c oughs> แม่นี่ชํำชองมากครับการงมหอยเนี่ยแม่ชอบมาเก็บหอยพวกหอยจุ๊บแจงหอยพอกแบบเนี้ยครับประจำฟักอีกแล้วนะ <c oughs> เวลาลูบๆนี้ก็ระวังพวกเปลือกหอยด้วยนะมันจะบาดนิ้วนะครับแม่ตัวเล็กครับจะได้เปียบมุดง่ายก <c oughs> ็ต้องกลมๆเงยเงมุดมุดเนี่ยฮะ นยถ้าเราไม่แหวกแล้วเจอบางทีเราเดินเน่ะตีเราก็เหยียบครับมันก็อยู่ตามเนี่ยทั่วไปเลยเนี่ยสองตัวสวยครับเวลาเราเจอมันอยู่เนี่ยมันจะอยู่เป็นแบบเป็นสังคมอะ่ะเป็นเขาเรียกไรเป็นกระจุกกระจุกก้อนๆนะทีละสี่ห้าตัวสี่ห้าตัวเนี่ยครับแหวกเอาได้เลยเวลาเจอตัวหนึ่งแล้วเนี่ยก็ดูแบบรอบๆข้าง ปกติมันจะไม่ค่อยอยู่นู่นตวงนี่ตวงฮะถ้าอยู่เนี่ยมันจะอยู่เขาเรียกสาบันนอกเขาเรียกว่ากระจุกกระจุกเนีย่ยอย่างจุดนี้งมละสามตัวแมมก็งมอย่นั่นละไซซ์กำลังกำลังเลยเวลาลูบป,ปุ๊บมัตัวนี้ตาย กุลาลูบป,ปุ๊บปากมันจะตั้งโดเลยครับเราจะสัมผัสได้ไ<อ>เยอะมากครับนี่รู้สึกเหมือนจะเหยียบไปแล้วมันรู้สึกเหมือนตรงๆฝ่าเท้าอะครับเราเหยียบปากมันอยู่เนี่ยอย่างตัวเนี้ย,ยเนม,มันจะรู้สึกได้เลยครับ ขงตัวสองตัวเนี่ยนะอยู่ใกล้ๆก,กันเลยของแม่ดูเก็บเป็นกำแล้วนะครับข <c oughs> ุดเอาขุดเอาคนยังไม่เคยห้ามมันก็นเยอะถ้าจุดที่ยังไม่เคยคนไม่เคยมาแหวกเนี่ยก็จะเยอะมากครับแต่ถ้ามาแหวกแล้วก็จะน้อยบ้างอะไรบ้างแล้วแต่ก็ชาวบ้านก็หากินกันนะไม่ได้แต่ผมกับแม่นะครับเน่อยดู <c oughs> ช่วยกันขุดแป๊บเดียวดูเป็นสิบตัวแล้วครับไม่ต้องไปไหนไกลเลยนี่ตรงนี้สองตัวคู่เลยตัวถึงนั่นนี่ครับโอ้โหจับโยนจับโยนกันครับนะรูปไปเจอจัปากเป็นสังคมอ่ะนี่ดูหากินหากินไม่ยากนะครับทางนี้นี่ กุ้งหอยปูปลาพอมีทั้งนั้นเลยครับดูดูดูเดี๋ยวผมไปตั้งกล้องเลย่า บอกว่าเจอกระจุกนี้ทีเดียวเนี่ยแทบกลับบ้านเลยนะครับเยอะมากถ้าถ้าการหาแบบเนี้ยถ้าเรามาเจอเอันนี้ตายถ้าเรามาเจอกระจุกไหนที่หอยเยอะๆเนี่ยก็น่าจะทีเดียวพอครับม,มีทั่วเลยเนี่ยแปลกไปเจอแต่ปากครับ หลังจากช่วยกันขวนขวนมาสักขวนนี่ก็คือแบบเอามือไปลากอะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่เข้าใจภาษานะครับหลังจากช่วยขวนกันมาสักน่าเฉพาะจุดนี้จุดเดียวน่าจะสักสิบห้านาทีครับก็แม่ยังเก็บอยู่ต่อเนื่องพอละน่าจะพอกินแล้วล่ะเดี๋ยวกลับกันแล้วครับก็รวมๆเวลาทั้งหมดที่มาเก็บกับแม่เนี่ย น่าจะประมาณสี่สิบสี่สิบห้านาทีครับก็ดู <c oughs> น่าจะ,จะเกือบเกือบครึ่งถุงแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวมาใส่จุดนี้อีกนี่จุดที่งมมาเยอะๆครับเนี่ยเวลาหอยมันชุุมๆเยอะๆเนี่ยก็ไม่ไม่มีเวลาจะมาจับใส่ถุงทีละตัวนะงมงมลุดลูดควักควักโยนโยงงมลุดลดควักควักโยนโยนพักเดียวฮะร, <c oughs> รู้เรื่องเลยเนี่ย <c oughs> ก็เดี๋ยวถ้าไหนเล็กเกินเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ทิ้งไปบ้างฮะบางทีมันเล็กเกินก็ไม่ค่อยมีเนื้อหรอกเอาแต่ใหญ่ๆนะอย่างเงี้ยว้เรามาหาง้วข้าวหน้าขาวหลังแล้วก็ยังหาได้เรื่อยๆนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะเอาสมุดเลยก็เลือกใหญ่ๆไปครับปรับครับเล็กๆก็กปล่อยมันไว้นี่ย พอเวลาเรามงมมาตอนแรกเราก็จะไม่ได้คัดเลยฮะเพราะว่าบางทีมันรีบจับรีบโยนรีบฟักอะ่ะแล้วเดี๋ยวค่อยมาคัดอตอนจะเก็บใส่ถุงเนี่ยเตะสองคนกับแม่ใครจะแบกกลับครับแม่บอกกูไม่แบกกับมึงหรอกนะเอาเดี๋ยวตกไปน่นแล้วแม่อ๋อ มันก็จะเอาก็ได้ไม่ว่าจะปล่อยก็ได้แต่ว่าเราได้เยอะแล้วก็ตรงนี้จุดหนึ่งครับนี่พอเลยครับมาเจอสังคมจุดเดียวพออเนี่ยเล็กอย่างเงี้ยเล็กครับเล็กเนี่ยเนี่ยลอยขื้นไปอ โอ้ละครับอ่ะแม่ยกหน่อยะไหวไหมดูม <laughs> ยกชูนิดนึงนี่ครับผลงานสองแม่ลูกครับอยู่ในป่านี่ <laughs> ไปกลับกันครับ <laughs> ออกมาจากป่าแล้วนะครับ <laughs> เอาหาย <laughs> อยมาล้างนี่ <laughs> เอ๊หมอกพันเยอะมากครับวันนี้ สีทะเลจะเห็นนูน่นเห็นยองเกาะยังอะไรครับวันนี้ไม่เห็นอะไรเลยนี่พอล้างเสร็จแล้วตัวเขาก็จะเริ่มเหลืองๆฮะเอานี่พอพอ่พอ,พอแม่ถือหนักแล้วครับนี่ตรงนี้ยหันไปนะเนห็นเปล่าชัดไหมเอาให้พ้นหัวไป กนยังถือนิดนึงนะเห็นตรงไหนตรงนี้กระหัวนี่ะโอเคก็นี่นะครับให้ดูโอ้น่าจะหกเจ็ดโลไปมั้งครับเนี่ยขอยพอกนะไปแล้วครับแม่เท่าเดินกลับบ้านแล้วถือไม่ไหวครับ ต้องแบกไปไปแนบแล้วครับคนแก่นืนเดินตัวปิวไปเลยไม่รอคนแบกหอยเลยนะ <5 S 1> ถ่ายบรรยากาศขากลับให้ดูเรื่อยๆนะครับเนี่ยแม่ก็ไม่ยอมใส่รองเท้ามาเดินแล้วก็สองทุ่งเป็นป่าคอมมินิสต์สวยงามมากครับน่น ไกลแล้วครับไกลความเป็นจริงแล้วที่จะไม่ต้องแบกครับนู้รถจอดอยู่ได้แค่ตรงนั้นทางมันขาดครับเนี่ครับปกติมันจะเข้าได้ไปถึงนู่นเลยน้ำพัดทางขาดหายสมไห <laughs> <ฮ>มาครับหลังจากที่ไปเก็บหอยพอกกันมานะตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านยายบ้านสวนแล้วนะครับนี่ แบ่งมาหนึ่งกรละมังใหญ่แล้วเมนูวันนี้เนี่ยจะบอกว่าถ้าใครทําเมนูนี้กินเนี่ยโอ้ยว,ว้าวแน่นอนครับวันนี้เราจะมีเป็นเขาเรียกว่าหอยพอกย่างสังกะสีครับแล้วส่วนวิธีการย่างเนี่ยเราจะใช้อ่านี่นีนน่กล้องเอ็นมาตรงนี้หน่อยเราจะใช้เนยมีหอมต้นหอมซอยน้ำพริกเกลือหรือว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดครับแล้วก็มี หอมเจียวมีน้ำพริกเผาอ่าเครื่องประมาณอย่างนี้นะครับแล้ววิธีการเนี่ยที่เขาเรียกว่าหอยพอกย่างสังกะสีคือเราจะย่างบนสังกะสีแบบนี้ครับเหตุผลที่ต้องย่างบนสังกะสีแบบนี้เพราะว่าพอเราเดี๋ยวเราวางหอยไปเนี่ยเวลาหอยมันโดนความร้อนเนี่ยมันจะเปิดฝาแล้วน้ําเนี่ยมันจะไหลลงไปถ้าเกิดเราใช้แผงย่างปลามันจะย่างลงไปในเตาแล้วเดี๋ยวเตาจะดับนะครับ เหตุผลถึงว่าเราต้องอย่างบนสังกะสีเพื่อให้น้ําหอยเนี่ยมันไหลออกมาแล้วมันระเหิดหรื่นไหลออกไปทางข้างๆอ่ามาเริ่มกันครับสังกะสีตั้งบนเตาแล้วก็วางครับมองลงมาเห็นไหมอ่าง่ายๆครับอย่างนี้ไว้ก่อนวางลหลายๆตัวนี่ครับ สักเท่านี้ก่อนนะครับหล้วจากนั้นรอเนี่ยครับน้ําเริ่มไหลออกมาแล้วเน,เนี่ยจากนั้นเดี๋ยวมันจะเปิดฝาครับเราจะย่างจนฝาให้มันเปิดฝาเลยครับพอมันเริ่มอ้าฝาเป็นตัวๆแล้วนะครับวิธีการต่อไปอะกล้องเดินเข้ามาครับจากนั้นครับแบบนี้เราจะเปิดฝามันออก อ้าวนี่ครับร้อนร้อนร้อนเราจะเอาฝามออกฝาหนึ่งเดี๋ยวร้อนหน่อยนะครับกินอย่างนี้จะลำบากหน่อยนะแต่ว่าอร่อยครับนี่ดูครับดูเนื้อเต่งๆอวบๆยังไม่สุกครับตอนนี้ย่างไว้ก่อนอ่าออดูตัวนี้อีกนี่ร้อนร้อนร้อน ร้อนร้อนครับนี่ครับต้องหงายฝาให้แบบตรงๆหน่อยนะเดี๋ยวเราใส่อย่างอื่นแล้วเดี๋ยวมันจะหกครับเห็นไหมวิธีการก็คือเราจะลินน้ำจกคอยออกก่อนนี่นี่ครับสาเหตุที่ต้องย่างสังกะสีนี่ครับเพราะน้ำมันเยอะอ่า ถ้าย่างกับแข็งย่างปลานี่คือเตาดับแน่ครับอ่าพอมาเริ่มแห้งๆอย่างนี้แล้วขั้นตอนต่อไปครับดูนะนี่เราใช้ตัวเนยใส่ลงไปครับนี่นี่ครับ อยากกินแบบว้าวๆเนี่ยวูทีนี้ได้เลยครับนี่จากนั้นก็รอเนอยละลายกับเนื้อหอยนิดนึงครับให้ความร้อนมันถึงถึงอ่อนเสียหอยให้หลุดหน่อยอ่านี่นนนนนน ดูดูเสียงครับฟังเสียงใครดูตอนดึกๆนี่จะแย่นิดนึงนะน้ํนะาเยอะก็ลินออกบ้างครับความจริงต้องย่างให้หอยแห้งก่อนนะแล้วค่อยใส่เนยครับไม่งั้นน้ําเยอะไปอดูดูอ้าวพอแบบนี้เสร็จแล้วก็นี้ครับโดยต้นหอม โอ้ยหอมเนยฟุ้งฟิงแล้วครับนี่เอาลอยเดือดหม่อ,อยออพอตัวหอยเริ่มสุกแบบนี้แล้วครับเนี่ยถือว่าใช้ได้แล้วนี่เราจะยกใส่จานอย่างนี้ระวังอย่าให้น้ำเนยหกนะมันจะอร่อยนะครับนี่ฮะ ย่างกินเป็นชุดๆหรือว่าจะใครจะย่างไปกินไปก็ได้ครับอาอน้ำเนยห้ามหกครับนี่โอ้โหดูดูดูดดูนี่ครับมาครับมามาชิมกันนะพอมันเริ่มอุ่นอุ่นแล้วนะอย่าให้ร้อนเกินนะครับเดี๋ยวมันจะลวกปากพอมันจะเริ่มอุ่นๆแล้วผมจะโรยหอมเจียว นี่เสร็จปุ๊บขอชอบความหอมของหอมใส่ไปสักหน่อยครับนี่หลังจากนั้นของแซ่บมันอยู่ที่นี่ครับอ่เดี๋ยวลืมอย่างหนึง่งลืมลืมลืมอันนี้ครับหอยเอเอตัวนี้ก็ต้องมีนะจะอร่อยเหมือนกันมันจะช่วยให้ลดหวานนะครับน้ำพริกเผาก็กินคล้ายๆหอยหอย,หอยนงมมางรมอะครับ แล้วก็ดูนี่นี่น,นี่ลาดเข้าไปครับความแซ็บอยู่ตรงนี้นี่อากล่องค่อยๆขึ้นมาครับช้าๆจากนั้นก็คือการยกสดนะครับอ่าน่าจ,จะไม่ร้อนแล้วนะอืดูครับ หอมเนยเนี่ยขึ้นจมูกเลยแล้วก็มันจะกลมกล่อมกับพริกเผาออกหวานแล้วก็หอมเจียวหอมแล้วก็แซ่บด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้โหแล้วหอยเนี่ยหนึบที่สำคัญหอยพอกเนี่ยเวลาเราเก็บมาแล้วเนี่ยเราสามารถเอามาย่างกินได้เลย มันจะไม่มีทรายไม่มีคี้ดินในตัวหอยครับจะไม่เหมือนกับหอยขาวหอยขาวเราหามาแล้วเนี่ยเราจะต้องอ่าขังน้ําจืดไว้สักวันของวันให้มันคลายทรายแต่หอยเนี่ยอย,ยอดครับจากที่ชิมเมื่อสักครู่เนี้ว่าแซ่บแล้วมีวิธีแซ่บกว่านั้นอีกครับวิธีแซ่บกว่านั้นก็อย่างนี้ฮะเทหอยไปลายเทหอยไป ออสักสามสี่ตัวสามตัวแล้วนะไอ,อกสกตัวงครับนี่อย่างนี้นี่อ่าว้เขวางไว้นี่ก่อนพอได้สามตัวอย่างนี้มาแล้วนะครับวิธีการคือวิธีการเหมือนเดิมครับพริกเผาหอมเจียวนี่แล้วก็หอมหัวอีกน้อยนี่สุดท้ายเหมือนเดิม มับเข้าให้ครับนี่อ่ะแล้วต่อไปทํำยังไงครับมันจะเด็ดกว่าเดิมเพราะว่าหอยสีตัวนี่นะดูชัดๆก่อนครับอ่ะ้ะกล่องค่อยๆขึ้นมามหนึ่งสองซ้มอืม อืโคตรอร่อยครับเวริกูดเลยอือร่อยจริงๆครับก็ถ้าใครชอบอ่าเห็นแล้วอยากทำกินเนี่ยก็ทำตามนี้เลยนะครับแล้วหอยพอกเนี่ยเดี๋ยวนี้ตามตลาดก็หาซื้อได้ละรู้แล้วสามสิบสี่สิบบาทครับเดี๋ยวนี้แต่ว่าถ้าหาเองอ่ะมันก็จะได้อารมณ์ความอร่อยเข้าไปอีกเนาะ ถ้าเพื่อนๆในพีน้องแลนะน้าเนี่ยชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับช่วยผมกดไลค์กดแชร์เป็นกําลังใจกันให้ด้วยเนาะเเป็นกําลังใจให้กันด้วยเนาะ <c oughs> แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับหลอบแรกหมดรลอบต่อไปก็มาครับเ <c oughs> มนูนี้เหมาะกับการกินเล่นนะหรือว่าเป็นกับแกล้มน,นะครับรังร้องวงกันเยอะๆเครื่องนะครับดูทีนึงเครื่องต้องครบครบนะทีนะ มาครับมาล้อมหน้าล้อมหลังนะนู่นครับใครอยากเห็นภรรยาสาวช่างระเดชอยู่นู่นนั่งสวยอยู่นู่นฮะนนนหนุน,น,นแม่อยู่ไกลเกินอ่ะแม่มากินหอยคนคนแหวกหามาเช้านะหนน, <c oughs> นี่ครับแม็กจัดแล้วนะเผื่อใครม่ยังไม่เห็นภรรยาช่างระเดชนะไม่ค่อยได้ออกครับเพราะว่าทํางานตลอดอีกอย่างก็จะห่วงด้วยครับเพราะสวยมาก ยายมานไม่ยายงั้นไม่มาก็บายบายเอฟซีหน่อยบายบายก่อนเออ <c oughs> เอเอ้ยแล้วเขาเอาเก้าอี้ใหม่มาให้นั่งเอาไปนั่งตัวเก่าอีกอะอุ้ยไม่ได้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 ไมันนี่นี่นี่น <c oughs> เปลี่ยนตัวไอเออตายเลยเอา้า <c oughs> เออมันต้องตัวนี้ <c oughs> เอานั่งเอออ่าพิงหลังไปหน่อยเออแล้วเอามือวางบนบา่า บากเก้าอี้เออไม่ใบาคนยังไงอเอออย่างนั้น,น,นใช้ได้ไหมอ่านั่งนั่งดูลูกหลกลนก,กินหอยใช่ไหม<า>อ่าะไม่มีวันนี้ไม่ได้ทําเมนูอะไรเนะาะค่ะอพักบ้างนะครับ